ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลหนีตำรวจบุกเช้านี้ล่าตามตัวจับคดีฆ่าอำพรางน้องชมพู่ก่อติดกับคดีดังลุงพลหนีล่องหนยังไม่พบตัวตำรวจบุกบ้านเช้านี้ จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่หายออกจากบ้านพักที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนจะพบว่าเสียชีวิตล่าสุดเช้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไปที่บ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่บ้านกกอกตั้งแต่หกโมงเช้าปฏิบัติการค้นหาราวหนึ่งชั่วโมงไม่พบตัวผู้ต้องหาจึงถอนกำลังเจ้าหน้าที่กลับตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า ขณะที่ตำรวจค้นหาลุงพลที่บ้านนั้นแม่และพ่อของน้องชมพู่ได้ปรากฏตัวที่บ้านที่หน้าบ้านของลุงพลเพื่อติดตามความคืบหน้าและอยากรู้ว่าลงมือฆ่าน้องชมพู่ทำไมหรือไม่แม่น้องชมพู่ดีใจหลังตำรวจออกหมายจับลุงพลระบุรอคอยเวลานี้มานาน พูดแต่ไม่มีใครเชื่อการออกหมายจับครั้งนี้เสมือนเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับตนเองแต่เกรงเรื่องคดีเพราะลุงพลได้ทนายฝีมือดีมาช่วย ภายหลังมีข่าวการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า ทันทีที่ทราบว่านายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับส่วนตัวมองว่าคนคนนี้ควรจะมีความเมตตาสงสารน้องชมพู่มากกว่าคนอื่นที่ไม่เคยรู้จักแต่ในเมื่อผู้ร้ายเป็นคนรู้จักหรือญาติตนคิดว่าเขาจะมีความเมตตาต่อเด็กทั้งที่เขาเป็นคนในครอบครัวส่วนตัวเชื่อว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม น้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตซึ่งวินาทีนั้นน้องคงร้องไห้อ้อนวอนทุกวิถีทางเพื่ออยากจะกลับบ้านมาหาพ่อแม่ ทำไมคนที่เป็นญาติทำไมพาน้อง ไม่พาน้องมาเจอกับพ่อแม่คุณไม่มีจิตสำนึกต่อเด็ก สาเหตุที่ในอดีตตนเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสงสัยลุงพลเนื่องจากตนได้พยายาม อะไรหลายๆอย่าง แต่ลุงพลไม่ยอมฟัง และการให้ข่าวกับสื่อของลุงพลมีลักษณะการพูดกลับไปกลับมาอย่างเช่นลุงพลเคยบอกว่าลุงพลเติมลมรถที่บ้านและน้องชมพู่ร้องตามลุงพล ถ้าเอาน้องไปด้วยคงไม่ตายสิ่งนี้คือครั้งแรกที่เขาให้สัมภาษณ์จากนั้นก็ออกข่าวแก้ ว่าจำวันผิดกรณีที่พระอาจารย์บุญมาออกมาให้ข่าวลุงพลก็ออกมาให้ข่าวโต้กับพระอาจารย์บุญมาพ่อแบมออกมาพูดเขาก็ออกมาโต้กับพ่อแบมและตำรวจก็ไม่ได้สอบสวน แค่ลุงพลคนเดียวตำรวจสอบสวนคนทั้งหมู่บ้านรวมทั้งตนเองและนายอนามัยด้วยตนอยากฝากถึงสังคมในฐานะที่ตนนั้นเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าฆ่าลูกตัวเองว่า ตนเลือกที่จะนิ่งและปรงยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนนั้น และยอมรับว่าชดใช้กรรมที่ถูกสังคมด่า และลุงพลเขาต้องชดใช้กรรมในสิ่งที่ทำกับน้องชมพู่ ตนอยากจะบอกกับ น้องชมพู่ว่าลูกได้รับความยุติธรรมแล้วนะ และพ่อกับแม่ทำให้สังคมรู้แล้วว่าเราไม่ได้ทำร้ายลูก เราไม่ได้ฆ่าลูก ลูกที่ตนรอคอยให้เกิดในท้อง อยากให้สังคม มองครอบครัวตนใหม่ด้วย ตนอยากขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ให้โอกาสดีๆกับตนเอง และคลี่คลายคดีนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากเพจ Facebook ดาวแปดแฉก ซึ่งโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ลุงอัด ลบคำสาป ปักธูปกลับหัว สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางเข้าพบแม่น้องชมพู่ เพื่อให้กำลังใจและสอบถามประวัติของน้องชมพู่ เพื่อนำไปให้กับอาจารย์ที่นับถือท่านหนึ่ง ช่วยดูดวงชะตาให้ คุณอัจฉริยะยังเชื่อมั่นว่าคนร้ายในคดีน้องชมพู่ ทำกันเป็นขบวนการและเชื่อมโยงกับเรื่องทางไสยศาสตร์ โดยตั้งข้อสังเกตหลักฐานของตำรวจอย่างบาดแผลตามร่างกาย ฝ่าเท้า และที่สำคัญคือร่องรอยการตัดสับเส้นผม คุณอัจฉริยะบอกด้วยว่า ส่วนตัวมั่นใจว่าจะมีการจับคนร้ายคดีน้องชมพู่อย่างแน่นอน แต่ต้องรอเวลาอีกสักหน่อย เพื่อให้พยานหลักฐานสมบูรณ์ ซึ่งตำรวจก็ยังทำงานอยู่ในส่วนที่ผ่านมา ก็มองว่ามีคนมีพิรุธ โดยเฉพาะเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ตัวเองเคยบอกว่าจะมีการออกหมายจับ ก็มีคนบางคนไม่อยู่บ้าน แม่น้องชมพู่บอกว่า น้องชมพู่เกิดวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบเก้า นาที ที่ผ่านมาก็เคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องวันเดือนปีเกิด ว่าเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนเล่นของ หรือคนชอบในไสยศาสตร์ ทั้งกรณีที่น้องชมพู่นั้นเกิดวันอังคาร และวันเวลาเกิดที่ตรงกับวันขี้ ขณะที่แม่น้องชมพู่นั้นยังเชื่อในข้อสันนิษฐาน ของนายอัจฉริยะว่า หลังจากที่คนร้ายได้ลักพาตัวน้องชมพู่ไปแล้ว น่าจะพาเดินและอุ้มเข้าไปในป่า ในระยะทางไกลพอสมควร รายงานข่าวแจ้งว่าคุณอัจฉริยะใช้เวลาพูดคุยกับแม่น้องชมพู่และพ่อน้องชมพู่ประมาณครึ่งชั่วโมง โดยแจ้งให้ทราบว่าติดต่อทางทนายความไว้ให้แล้วสองคน สำหรับเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายหากตำรวจจับคนร้ายในคดีนี้และต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลซึ่งเป็นทนายความที่มีความสามารถและจะเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกทั้งยังบอกให้แม่น้องชมพู่รออย่างมีความหวังเพราะถึงอย่างไรตำรวจก็จะต้องจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ต้องทำทุกอย่างให้รัดกุมเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหามีข้อต่อสู้ไม่เช่นนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงครอบครัวน้องชมพู่รายงานข่าวแจ้งอีกว่าภายหลังการพูดคุยกันคุณอัจฉริยะพร้อมคณะพากันเดินเท้าขึ้นไปบนวัดภูผาแอกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเคารพนับถือทำพิธีขอพรรวมทั้งลบล้างสิ่งชั่วร้ายที่เคยมีคนปักธูปกลับหัวไว้โดยขอถอนคำสาปแช่งของคนที่ปักธูปกลับหัวและขอให้ความเจริญต่างๆปรากฏ แฮชแท็ก ดาวแปดแฉกความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ลุงพลวุ่นอีกพยานโผล่หักล้างข้อมูลให้ตำรวจชี้พ่อแบมตัวพลิกคดีกรณีตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำพยานเพิ่มเติมในหมู่บ้านกกอกเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่และยังมีการสอบตรวจสอบไทม์ไลน์ยืนยันตัวบุคคลในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางภูนามสมมุติภรรยาของนายบอสบุคคลที่พ่อแบมเดินทางไปเจอและยังเป็นพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วง เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งทีมข่าวทราบว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักสภ.กกตูมได้เข้าทำการสอบปากคำให้เป็นพยานยืนยันเกี่ยวกับช่วงเวลาไทม์ไลน์ของพ่อแบมเพื่อนำไปพิสูจน์คำให้การเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลที่อ้างว่าพ่อแบมจำวันและเวลาผิดนางภูนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมายอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำพร้อมทั้งให้เซ็นเอกสารคำให้การในฐานะพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม หกสาม ก่อนน้องชมพู่จะหายตนเจอกับพ่อแบมอยู่ที่บ้านเพราะพ่อแบมมารับจ้างก่อสร้างโดยพ่อแบมอยู่บ้านตัวเองตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาส่วนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพ่อแบมเดินทางมาที่บ้านของตนเพื่อสอบถามว่าจะมีงานก่อสร้างหรือไม่แต่วันดังกล่าวทุกคนอยู่ในความอ่อนล้าจึงได้ปฏิเสธและบอกว่าวันนี้งดหนึ่งวันหลังจากพูดคุยกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พ่อแบมก็กลับบ้าน ดังนั้นพ่อแบมจะกลับถึงบ้านช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและตนจึงออกไปวัด จี พี เอส ต่อ ดังนั้นไทม์ไลน์ของพ่อแบม ตนยืนยันช่วงเวลาที่เจอกับพ่อแบม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำไปเทียบเคียงเวลาที่ลุงพลเคยให้การว่าพ่อแบมจำวันเวลาผิด ดังนั้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม หกสาม พ่อแบมออกจากบ้านตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีมารับจ้างอยู่ที่บ้าน จึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ลุงพลอ้างว่าเจอกัน แต่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม พ่อแบมกลับไปแล้วหลังเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเจอลุงพลในช่วงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที